ขอโทษที่มาสายค่ะ อันนี้เป็นวิเคราะห์ข้อมูลที่คุณวีเพิ่งวิเคราะห์มาให้สดๆร้อนๆค่ะทุกคนลองดูอ่านดูนะคะ แล้วก็มีพวกแนวโน้มตัวเลขในอนาคตอะไรสักอย่างด้วยค่ะพอดีขวัญใจลืม
นี่ถึงฉันจะจบจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แต่ว่าตัวเลขแล้วก็ข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันน่าปวดหัวมากเลยนะฝากบอกคุณวีด้วยฉันดูไม่รู้เรื่อง
มันขนาดนั้นเลยเหรอคะเจ๊โฉม แล้วยอดขายที่ร้านเป็นยังไงบ้างคะอาหารแคปซูลจากวันที่เปิดตัววันแรก
น่าเป็นห่วงมากเลยค่ะน้องขวัญไม่มีลูกค้าประจำเลยมีแต่ขาจรทางนั้นช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วด้วย
แล้วแบบนี้ต้องทำยังไงดีคะเนี่ยคุณวีเพิ่งลงทุนไปตั้ง50 ล้าน
ฉันว่าข้อมูลอะไรที่คุณหวีให้มาเนี่ยมันก็สำคัญนะแต่บางครั้งการทำแบรนด์มันไม่ใช่เรื่องตัวเลขอะ
ถูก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 เห็นด้วยเลยอยากให้แบรนด์แคปซูลอาหารเนี่ยทำให้คนรู้สึกถึงความเชื่อมโยงรู้สึกว่าแบรนด์ของเราเนี่ยเป็นเพื่อนกับเขา
อืมขวัญใจเข้าใจเรื่องอารมณ์นะคะแต่ว่าข้อมูลที่คุณวีให้เนี่ยมันก็สำคัญในการระบุกลุ่มเป้าหมายนะคะ
นี่ขวัญใจฉันว่าความรู้สึกอะมันไม่สามารถวัดได้ผ่านตัวเลขอย่างเดียวนะ มันต้องเป็นการผสมผสานกันระหว่างการวิเคราะห์ข้อมูลที่ดีแล้วก็การสร้างความรู้สึกให้ลูกค้าติดใจด้วย
เขาเรียกว่า emotional branding เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์นะที่ช่วยในการสร้างแบรนด์ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกเชื่อมโยงทางอารมณ์กับเรา
อ๋อขวัญใจเคยได้ยินมาค่ะว่าถ้าหากเราเนี่ยทำสำเร็จแบรนด์ของเราจะประสบความสำเร็จไปด้วยเพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะชอบแบรนด์ของเราส่งผลให้การตัดสินใจซื้อไวขึ้น แล้ว emotional branding เนี่ยมีอะไรบ้างเหรอคะ
ก็จะมีทั้งหมด8อย่างนะหนึ่งเลยคือมุ่งเน้นความสัมพันธ์มากกว่าบริการ
ต้องยกระดับความใส่ใจให้เข้าไปถึงเรื่องที่อาจจะส่งผลกระทบต่อจิตใจของลูกค้าในทุกมิติเลย
เช่นการเปิดกว้างสำหรับคำวิจารณ์เราต้องรับฟังอย่างจริงใจและนำมาปรับปรุงให้ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วงั้นมาที่ข้อ2เลยไหมข้อ2เนี่ยคือการมุ่งเน้นการมีอยู่อย่างแท้จริง
โหลึกซึ้งมากอะเหมือนทำแบรนด์ให้แตะต้องได้อยู่ในชีวิตประจำวันกับเราเลย
ข้อ3เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะการสร้างลักษณะเฉพาะตัวสร้างเสน่ห์ของแบรนด์แล้วก็ต้องเชื่อมโยงกับคุณค่าของแบรนด์ด้วยนะทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นว่าสินค้าของเราอะทำอะไรจากที่ไหน
ตรงนี้แอบยากค่ะแต่ขวัญใจว่าแคปซูลอาหารของเราเนี่ยเป็นสินค้าใหม่น่าจะสร้างเอกลักษณ์ได้ง่าย
ใช่รีบสร้างซะละเดี๋ยวจะโดนคู่แข่งแย่งไอเดียไปต่อมาไปข้อสี่เลยละกันคือการที่เราจะต้องเน้นทั้งคุณภาพแล้วก็สร้างความชื่นชอบด้วย
คุณภาพอะเป็นสิ่งสำคัญอยู่แล้วแต่ถ้าเราต้องการจะไปให้สุดอะเราต้องหาเทคนิคแล้วก็วิธีการต่างๆที่ทำให้ลูกค้าเราชื่นชอบ
อืคิดว่าเราควรทำแบบให้ลูกค้าเข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ต้องหมั่นปรับตัวแบรนด์ให้เข้ากับยุคสมัยด้วย
ถูกต้องนะคะคุณน้องถ้าสมมติว่าเราตกเทรนด์ไปเนี่ยก็จะไม่มีใครมานึกถึงเราหรอกค่ะ
อุ๊ยฉันว่าข้อห้าที่ควรทำมากๆเลยอะก็คือการยกระดับเข้าสู่การสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าตั้งแต่เดินเข้าร้าน เลือกแล้วก็ซื้อสินค้าไปจนถึงซื้อเสร็จแล้วออกจากร้านเลยเป็นไงอะ
ขวัญใจไปอ่านเพิ่มมาตะกี้ข้อ 6 เปลี่ยนจากการสร้างชื่อเสียงไปสู่การสร้างแรงบันดาลใจ
เจ็ดนะคือการสื่อสารแบบสนทนาลองนึกภาพดูนะคำพูดในโฆษณาต่างๆเนี่ยมันจะดูแข็งๆทื่อๆไม่ได้อารมณ์ใช่ไหมเราลองเปลี่ยนเป็นการถ่ายทอดในรูปแบบวิดีโอก็จะช่วยสร้าง emotion ได้ดีกว่านะ
ข้อสุดท้ายนะข้อ8การกระตุ้นความรู้สึกเชิงลึกจากมือถือที่ใช้ได้นานแบตลดน้อยๆเนี่ยไปสู่ความสะดวกสบายพกพาง่ายใช้งานสะดวก อะไรแบบเนี้ยก็จะช่วยกระตุ้นความรู้สึกเชิงอารมณ์ได้มากเลยแหละ
ดีมากเลยธิดา ตอนเนี้ยเราเริ่มมีแผนชัดเจนแล้ว เราจะใช้ข้อมูลเป็นพื้นฐาน แต่ว่าจะใช้เรื่องอารมณ์แล้วก็เรื่องราวเนี่ยเป็นตัวเชื่อมโยง
ถูกต้องค่ะคุณน้องให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าแบรนด์น่ะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาไม่ใช่แค่สินค้า
ฉันคิดว่า emotional branding เนี่ยมันมากกว่าแค่ความรู้สึกนะแต่ว่ามันคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนอะ
และทีนี้แบรนด์แคปซูลอาหารของคุณบีก็จะเป็นที่จดจำของลูกค้า